อ่ะแต่งตัวนักเรียนให้นกหน่อย เอออะไรเนี่ย เออเจ๊งานกันไหมล่ะ เอาใส่ยังไงมันใส่หมวกสิใส่หมวกลูกเสือสิ
นกก็มีปีกด้วย
นกใส่กระโปรงเหรอ เฮ้ย โอ้ยให้มันสวยๆหน่อยสิ ไอ้ยังล่ะพี่พัด ใส่ยังไงมันลูกอ่ะ
ป้ายเสือ
อะไรให้เป็นนักเรียน ให้เป็นนักเรียนมั่วแล้วเนี่ยฮะไม่ให้มั่วนะ ให้แต่งเป็นนักเรียนบ่เอาบ่เอามาหยาดกันดอก
เนี่ยนักเรียน
ให้แต่งเป็นนักเรียนมันใส่อะไรเอาใส่ถุงเท้าไหม ใส่ถุงเท้าไหมโอ้ยวาดบ่งาม เอาใส่เกิบ ใส่เกิบ อันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยผ้าพันคอเหรอ โอ้ยวาดงามๆเนี่ย ใส่หมวกมันก็ลดแต่แบบไหนคือว่าใส่ดีๆ ฮะ โอ้ย วาดตะดีตะแดนไหม วาดตะดีตะแดน วาดดีๆวาดดีๆ โอ้ย
ไอ้ทำไมปิดปาก
เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วไม่ใช่นัก